อยากรู้ว่ามันเหลืองแค่ไหนเอากระดาษทิชชู่สีขาวเนี่ยเช็ดออกมาเห็นไหม
ไฟหน้ารถเหลืองเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติครับทุกคนครับ วันนี้เรามาลองตัวนี้กันครับ น้ำยาสลายคราบไฟหน้ารถครับ
เป็นอีกหนึ่งครั้งที่อยากมาแชร์ครับหยิบน้ำยาสลายคราบออกมาก่อนเลย วิธีการใช้มันง่ายซะเหลือเกินแค่ฉีดเข้าไปเท่านั้นเองนี่ผมเร่งความเร็วแต่ผมไม่ตัดนะ
คลิป
ทุกคนเห็นหรือยังว่าน้ำสีเหลืองนี่ไหลออกมาจากโคม แค่ฉีดเข้าไปคราบสีเหลืองมันไหลออกมาเลย ใช้เวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำครับโอ้โหแล้วไฟนี่ใสขึ้นทันตาเลย ทิ้งไว้ 30 วินาทีเสร็จเรียบร้อยเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับไม่ต้องขัดนะเน้นย้ำว่าแค่เช็ดนะฮะนี่คือน้ำยาสำหรับการเคลือบครับเพื่อให้ตัวโคมเนี่ยมีความใสมากขึ้น และนอกจากนี้ยังช่วยยืดอายุความใสให้ยาวนานมากขึ้นอีก ใช้งานก็ง่ายแค่หยดลงไปบนฟองน้ำที่แถมมาครับเห็นไหมครับว่าปาดทีเดียวเท่านั้นไฟกลับมาใสกลับมาชัดเหมือนเดิมบอกเลยว่าแค่พ่นเช็ดแล้วก็เคลือบจบเลยนะครับเทียบให้ดูเลยเผื่อใครมองไม่เห็นความ
คม บอก อา
นี่เป็นปัญหาหลักของคนใช้รถอายุเยอะเลยนะครับทุกคนอย่างคันนี้อายุ
ต่าง
20 ปีแล้วไฟเหลืองนี่เป็นเรื่องปกติครับที่เป็นผู้ใช้เองนะฮะซื้อมาใช้ด้วยตัวเองครับแล้วรู้สึกว่ามันประทับใจมากๆนะฮะสำหรับน้ำยาสลายคราบตัวนี้นะครับ1ขวดเนี่ยใช้ได้ 5 ครั้งเลย หรือว่าใครที่เน้นประหยัดหน่อย ในตะกร้าจะมีแพ็ค3ขวดอยู่อันนั้นประหยัดมากกว่านะครับตกขวดหนึ่งไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกครับที่หามาให้เป็นที่เรียบร้อยอยู่ในตะกร้ากดไปใช้ได้เลยนะครับ